Hi
You miss me?
คุย
I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd love somebody like you.
Du ein
ถ้าอยู่
Love with you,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  with you. With you, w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 ith you. What a wicked game to play to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say. I never felt this way. What a wicked thing to do to make me dream of you. And I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you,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  with you. With you, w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 ith you.
โอ้ thank you thank you ต้องบอกไม่ได้กด PK นะครับกลัวเดี๋ยวเขาต้องเอามือมากดปุ่มมันนะครับผม
Thank you too. Thank you very much.
โอ้ my friend say wow you very good very good song hey song Romania yeah
Yes, Romania. Romania.
Good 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 name song.
And no, this is in English. This is Wicked Game from Chris Isaak.
อืมโอเคเพื่อนๆก็ลองไปฟังเพลงกันได้นะครับ Today thank you thank you
Thank you very much. Thank you too.
See you next hey
How do I say that in Thai?
สวัสดีค่ะ
Diha. So what diha? This is thank you.
No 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 thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
You can Can
Right. Yes, this is a great idea. <laughs>
yes
ขอบคุณค่ะ
เออนี่ว่ะลืมไปว่าเขาไม่ได้โบราณภาษา yes
Okay. ขอบคุณค่ะ
and สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ is hello.
Yes.
Okay.
Wow, today thank you, thank you. เจอกันใหม่
ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่เจอกันใหม่
Bye.
same see you next time.
Okay. Say one more time.
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ Yes? เจอกันใหม่
Yes. เจอกันใหม่
Okay. เจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Bye bye.
ใครกดตามได้ ไหมขอดูข้างๆก็ได้
See you. Thank you. Bye.
ขอดูข้างๆก็ได้
Thank you. Bye.
ก็คือคุณจะหลับตั้งแต่เพลงยังไม่จบนะครับผมเมื่อกี้ไข่ผมออกไปว่าใช่ป่ะคือหลายคนเนี่ยพอไปตามโซล่าไปตามหลายคนอาจจะเคยเห็นคนนี้บ้าง ก็ต้องบอกว่าเราติดตามกันนานแล้ว แต่ว่าคือยังไม่ได้เข้าไปฟังร้องเพลงเพราะนะครับร้องเพลงเพราะมีอีกหลายคนที่เพื่อนๆจะตื่นเต้นกว่านี้อีกเดี๋ยววันไหนผมจะพาเพื่อนๆไปดู นักไวโอลินชาย ระดับมหาเทพเหมือนกันเลย คนนี้อาจจะเขาจะชอบยืนเล่นหน่อยนะ เพราะว่าเขาใส่อารมณ์เวลาเล่นแบบยืนแบบว้าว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 เลยนะครับผม คนเมื่อกี้ถือว่าร้องเพลงได้ไพเราะมาก เป็นเสียงที่ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบ เสียงผมแม่งน่ารำคาญไปเลย เสียงเขาเนี่ยใครอยากฟังเพลงจีนเวลานี้ พวกคุณคิดอะไรกันอยู่ พวกคุณคิดอะไรกันอยู่อันนั้นนั่นแน่พวกคุณคิดอะไรกันอยู่ขออนุญาตเปิดในวันนี้ขออนุญาตไม่ได้ร้องเพลงนะครับ เนื่องจากไม่ได้นอนพอไม่ได้นอนไปทำงานนะครับ นี่พูดถึงว่าผู้ชายหลายคนเป็นโรคนี้นะครับเขาเรียกว่าโรคเซตเดิมนะครับ ผมจะเป็นผื่นแดงขึ้นเวลาคุณไม่ได้นอนหลับพักผ่อนนะครับ ก็จะทำให้ผิวพรรณของคุณมีปัญหานะครับผม ซึ่งถ้าคุณพักผ่อนอย่างเพียงพอ คุณก็จะสามารถดีขึ้นได้ คุณข้างหลังนะครับ She is named Sarah ซาร่าและจอร์จผู้งอนชาลีหันหลังอยู่นะครับ ว้าว ไม่ได้เปิดมาอย่างยาวนานนะครับผมกระเป๋าใบนี้ จากที่ผมดูแล้วตัวนี้เป็นไวโอลินของประเทศอะไรวะ ฝุ่นเยอะต้องบอกก่อนว่าไวโอลินเนี่ยมีวิธีดูนะครับ ด้วยการ ดม หลายตัวเนี่ยดมได้นะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะอะไรนะครับ แต่ตรงนี้ถือว่าสวยนะครับตรงนี้ถือว่าสวยดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มเอา ไวโอลิน อิตาเลียนมาให้เพื่อนๆดูกันนะที่ผมสะสมไว้รู้สึกว่า น่าลองดู พอดีว่าจะเอากระเป๋านะครับผมคนไม่ค่อยรักษาของนะครับไม่ต้องตกใจเวลาผมโยนของอะไรนะครับ ถึงมันจะเก่าแก่นานแค่ไหน พอดีว่าเจี๊ยบจะต้อง เช้านะครับก่อนไปทำงานพรุ่งนี้จะต้องไป มีพอดีว่ามีคนน่ารักนะครับที่ผมได้ไปซื้อ ดับเบิลเบสและก็ไวโอลินวิโอลาเชลโล คนแก่ที่ผมเหมาไว้นะครับแล้วก็ผมลืมไม่ได้ลืมไปเอานะครับที่เกียจไปเอานะครับก็เลยไม่ได้ไปเอานะครับผม ลายเนี่ยมันก็จะสวยดีนะ แต่ก็งั้นๆนะครับอ้าวกลับด้าน หาก่อน พรุ่งนี้จะเป็นของอิตาเลียนล้วนๆนะครับ อิตาเลียนที่มีใบ cer ล้วนๆด้วยนะครับผม อันนี้อะไรวะ แม่งเอ้ยปิดนานเปิดไม่ได้ละเอ๊บ โอ้โหเหม็นมาก ไอ้เหม็นๆแบบนี้แหละผมชอบ มันก็จะมีความน่ารักตรงนี้หน่อยแล้วก็ โหเหม็นชิบหายเลย อ๋อ17เยอรมนีหนึ่ง เหม็นเหม็นมากนะครับผมนี่ชอบไวโอลินเหม็นมาก อ๋อเหม็น ใครไม่เชื่อใครเล่นไวโอลินลองบอกมาเลยโคตรเหม็นเลยครับบางตัวเนี่ยมงไม้อะไรมันวิธีการดูก็คือ นั่นแหละ การดมกลิ่นไม้นี่บอกได้ด้วยนะครับว่าเป็น ไวโอลินของอะไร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 นะครับเก่าแก่แค่ไหนนะครับมันจะมีความเหม็น ความอะไรของมันอยู่จริงๆนะ กลิ่นเป็นยังไงบางตัวก็กลิ่นเหมือนตีนแหละครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับกลิ่นเหมือน อ่ะผมจะบอกให้ ผมชอบไวโอลินที่ กลิ่นไม่ได้ตลกนะครับ กลิ่นเหมือนตู้เสื้อผ้าที่อับ แยบคุณลองบอกเลยใครที่ดูจริงเปล่าใครที่เล่นไวโอลินเป็นและเก็บของเก่า กลิ่นไวโอลินที่เหมือน ตู้รองเท้าตู้เสื้อผ้าที่มันอับนะครับ ไม่ใช่ฟินนะครับ ผมชอบ ตัวที่มันเป็นกลิ่นแบบนั้นนะครับ โคตรดีนะครับผม บางตัวอายุเป็นร้อยปีนะครับผมจะบอกให้ ใช่เปล่า ใครรู้เรื่องลองบอกว่าจริงไม่จริง จริงๆนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นก็คือไวโอลินอันไหนก็ได้ที่อย่างน้อยมันพอมีไม้หน้าแท้หรือไม้อะไรแท้ กล่องแม่งโคตรแพงเลย กล่องไวโอลินนี่ไม่ถูกเลยนะครับกล่องไวโอลินนี่คือต้องบอกว่ามันแพงมากนะครับ ตัวนี้หอมนะครับยังเป็น ของใหม่อยู่ คนอะไรเล่นไวโอลินเป็นพินได้นะครับผม หอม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 ตัวนี้หอม ไอ้ยะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหน้าตาแบบผมนี่จะเป็นคนสะสมไวโอลิน หน้าตาผมนี่ดูเป็นพวกสะสมแต่ตัวเงินตัวทองตัวเฮ่แต่จริงแล้วสิ่งที่ผมชอบสะสมมากนะครับคือ ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส โคโตะ ยองโคโตะ โอ้ยคันหลัง กูเจิ้ง อีกหลายอย่างมากมายนะครับ กาโตะยังนะครับผม ขุยนี่เยอะมากต้องบอกว่ายังไม่ได้มีขุยอะไรที่ของดีนะครับ ขุยนี่คือชอบขุยสากลนะขุยไทยเนี่ยมีอาจารย์หลายคนที่ทำขุยไม้ไทยเนี่ยเพราะนะครับข้อดีของขุยไม้ไทยที่ชอบคือ มันสวยมากนะครับ
在重生里。
Hi, Charlie.
แทมแทม เฮ้ย
Come come. Hi.
หาย
You miss me?
คุย
Mm-hmm. <laughs>
อันแน่
Yes. What to do?
อยู่กำลังจะเคียวมี คุยอัน
<laughs> Uh-huh.
today เนี่ย we talk แบบ
Mm-hmm.
จริงจัง you เข้าใจ
You เข้าใจ
Yes.
Yes. Mm.
Now you stay พัทยา
You เข้าใจ
yeah?
Yes, I'm in Pattaya.
You in พัทยา long time. How long you in?
Long time. Wait. 嗯，
No, no, no translate, no translate. You
好几个月了。
เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว
嗯，
New tattoo, yeah?
我会长期居住在这里。
Hey, คุยอัน
嗯哼，OK。
We talk แบบ don't you translate.
Don't you Tesla? Okay.
You speak Thai very good good. นั่น new tattoo เหรอ
Good. Oh, this is a loser punishment.
อ๋อ
PK loser punishment. Yeah.
เออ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 คุยอันเนี่ยผมจะเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟัง คุณเข้าใจ Yes. วันนี้ผมไปเรื่องนี่ละ metal sheet ต่อไปเนี่ย ผมจะเรื่องปั๊มน้ำ You say follow Charlie, okay?
Follow Charlie. Okay.
We can talk 5 minutes, you okay?
Family. Okay.
โอเควันนี้จริงจังเมื่อกี้
<laughs> 你紧张。
เออวันนี้จริงจังวันนี้จริงจัง คือเมื่อกี้ I อ่ะไป talk about metal sheet มาแล้ว PU and PE PU foam ใช่ป่ะยะเข้าใจ เข้าใจ
เข้าใจ
yes
เข้าใจ
มีอะไรก็เข้าใจไว้ก่อน ต่อไปเนี่ย ผมจะพูดถึงแน่ๆเอาเรื่องอะไรเพื่อน เสาเข็ม Can
早肯
you have pen and paper?
เข้าใจ Baby happen. I need happen.
Yeah.
I have a happen. Pen.
And paper.
Oh, baby. Okay.
อ่าจดใส่มือเหรอ อืม Are you ready?
听不懂。
อ่าพี่ไม่ตก
Okay. Ready. Go.
You remember นะ เสาเข็มที่ดี
Remember.
เสาเข็มที่ดี
How so can TD is what?
Long long not short long you ต้อง
I understand.
Yes, thank you.
Okay.
อืม
Mm.
เสาเข็ม เสา เข็ม
So can.
ที่
So can.
เสาเข็ม เอา you จดแล้วเหรอ เสาเข็ม
So can is what?
ที่ดี
So can.
Good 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 speak ไทย เสาเข็มที่ดี
So can TD.
You นี่เหรอ
哦哦。
อ่า
So
เข็ม
can.
ที่ดี
So can PD.
ต้อง
动
ลึก
了。 <laughs>
ถึงดินดาน
Wait, 肯定当，
อ่า กูดกูด
肯定当。
เออจริงๆไม่ใช่นะคือจริงๆเสา
So can PD
อ่า
动了肯定当。
อ้าว very good เลยคือ ต้องบอกกันว่าเสาเข็มมีหลายหลายขนาดนะครับอันนี้
Very good. This is what is.
ชาวเล่ม very good speak ไทย อืม
<laughs>
เรามาตอกเข็มกันก็คือเสาเข็ม ที่
But this is what is. This is what is.
เสา เข็ม
I don't know. Mm-hmm.
อ้าว
So can PD 动了肯定当。
อ่าไม่ได้จะปลูกบ้านเหรอตอนนี้
<laughs> But I don't know this time is what is.
นี่ตังตังตาตังตัง We make home, you know.
噔噔噔。Oh, understand, understand. Okay, I understand.
ได้ไงวะ What you understand?
Yes, I understand. <laughs> I understand this is what is.
Why you อ่า
<laughs>
อ่าเออเออโอเคตอกเสาเข็ม
Okay.
อืมมา
What? Charlie 听懂? Charlie 听懂 is what?
Yes, really good.
Charlie 听懂?
Same same ชาลีติงตอง same handsome, thank you.
Hampson.
Yeah, ติงตอง
Oh yeah.
handsome, thank you คุยอัน
Okay. Thank you, Charlie. <laughs>
Oh, ชาลีติงต้อง
Oh, hey, Ding Dong. Okay, Charlie Ding Dong Henderson. Yeah,
Yes, thank you.
okay. <laughs>
Hey,
Okay.
how are you?
Old are you?
Yeah, very good.
<laughs>
เออเฮ้ยได้อยู่เว้ยเอออ้าว how old are you?
24. 24.
24, yes.
Yeah, 24.
อืม ไงต่อดีวะเนี่ยเฮ้ยผมว่าคนนี้เขาทันคำผวนไว้เพื่อนเออไม่น่าเชื่อเลย 24เบสมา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  you know base
Best?
my CEO อ่ะ
Oh, yes, I know you best. You see you best.
Yes, yes, yes.
Thank you, AP.
CEO base every day I go company and สวัสดีครับเบสสวัสดีครับเบส
Yeah. <laughs> สวัสดีค่ะ best.
ใช่เบสเบสเป็นแบบ
อืม
CEO ชาลีไงไอชาลีก็สวัสดีครับเบสสวัสดีครับเบส
Best. Ah, he's your CEO. Mm-hmm.
Yes เบสเป็น
Mm-hmm.
CEO bad CEO
<laughs> Bad CEO. Okay, I know.
yes bad bad CEO bad นะ
Mm-hmm.
No best นะ bad
Bad?
bad
Bad?
bad CEO
Best CEO?
Yes, bad CEO
Okay, best CEO.
อืมทาอะไรอยู่
他爱来用 What?
ทำอะไรอยู่
ทำไมไรยง
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
เข้าใจไหมทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
Same, what are you doing?
Oh, what are you doing? Okay.
ทำอะไรอยู่
<laughs> เธอมัวเธอ
ทำอะไรอยู่
ทาทามัว
Not หมู่ทำอะ
ทำอะ
ไรอยู่
ไรอยู่
Yes.
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
And เสาเข็มที่ดี
เสาเข็มที่ดีเสาเข็มที่ดี动了肯定当。 Right? Good?
Yes.
Good. Okay. <laughs>
Hey, today อ่ะ you แบบ song good good อ่ะ I want แบบ again again แบบ not same นั่นนะ you have song แบบ good good ไหม you sing a song good good?
Oh, my singer good?
Yes, ชายหน้า song Chinese song.
No, I singer.
โอเคได้ไหม
Okay.
โอเคอืม
Okay.
Not song ไทยนะ
Okay, no Thai song. Chinese song, Chinese song.
เออ พูด คุยกันผมก็ไม่เข้าใจว่าเข้าใจไปได้ยังไงนะแต่ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับผม มิตา
我漫过天空尽头，看海天水的轮廓。
ผมอะไรอ่ะ